ผู้เข้าชิงรางวัลบันทึกและผสมเสียงยอดเยี่ยมได้แก่ กันตนา ซาวด์ สตูดิโอ จากธี่หยดสอง วันคูล ซาวด์ สตูดิโอ จากตาคลีเจเนซิส เฉลิมรัฐ กวีวัฒนา จาก Morrison กันตนา ซาวด์ สตูดิโอ จากวัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ กันตนา ซาวด์ สตูดิโอ จากวิมานหนาม กันตนา ซาวด์ สตูดิโอ จากหลานม่า และผู้ได้รับรางวัลได้แก่ เฉลิมรัฐ กวีวัฒนา จาก Morrison
ครับ ก็ขอบคุณมากครับ เป็นขอบคุณแทนทีมงานทุกคนนะครับสำหรับรางวัลครับ ก็ดีใจครับที่แบบว่า ได้ได้อีกครั้งหนึ่งเลยครับ
<laughs>